الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان บรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาที่เป็นที่รักยิ่งทั้งหลายครับอูซีกุมวะนัฟซีบิตักวัลลอฮ์ ผมขอใช้โอกาสตรงนี้ได้สั่งเสีย ตัวของพี่น้องทุกท่าน แล้วก็ไม่ลืมที่จะสั่งเสียให้กับตัวของผมเองว่าให้มีความตักวาความยำเกรง ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆ บรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย เราผ่านในช่วงเวลามากันอย่างรวดเร็ว อีกไม่กี่สัปดาห์เราก็จะเข้าสู่ ในช่วงของปีถัดไป ช่วงเวลาที่ผ่านไปรวดเร็วนั้น เราหมดไปกับการ สารวนอยู่กับการ ทำงานกับการทำมาหากินของเราในชีวิตประจำวัน แล้วก็ควบคู่ไปกับการที่เรานั้น มุ่งมั่นในการปฏิบัติอิบาดะห์ของเรา วันเวลาที่มันผ่านไปรวดเร็ว บางครั้ง เราก็ อาจจะลืมที่จะตรวจสอบตัวของเราเองว่า ในปีที่ผ่านมา เราได้ปฏิบัติอะไรไว้บ้างเราได้ทำสิ่งใดไว้บ้างที่มันเป็นคุณงามความดีทั้งหลายเราได้ทำสิ่งใดไว้บ้างที่มันก่อให้เกิดเป็นบาปกับตัวเรา แต่ไม่ว่าจะกี่ปีผ่านไป เรื่องเรื่องหนึ่งที่ หลายๆคน บรรดาอาจารย์ต่างๆจะต้องออกมาพูดกัน จะต้องออกมารณรงค์กันจะต้องออกมาส่งเสริมกัน มาบอกมาเตือนกัน นั่นก็คือในเรื่องของ เทศกาลปีใหม่หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ ฉะนั้นแล้วเป็นที่รู้ดีกันว่า มุสลิมนั้น มีวันสำคัญ อยู่2วันด้วยกันเท่านั้น ซึ่งเป็นวันที่มุสลิมนั้นสามารถที่จะเฉลิมฉลอง สามารถที่จะ รื่นเริงกันได้ มีการละเล่นกันได้มีแค่2วันเท่านั้น หะดีษรายงานจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านอานัสบินมาลิกได้กล่าวว่ากอดิมารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลมะดีนะตะ ท่านอานัสบินมาลิกเนี่ยได้บอกว่า เมื่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ไปถึงยังเมืองมะดีนะห์ วะละฮุมเยามานิยะลอาบูนะฟีฮิมา ฟะกอละ แล้วก็เมื่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ไปถึงยังเมืองมะดีนะห์แล้วเนี่ย นะครับ กลุ่มคนชาวเมืองมะดีนะห์เนี่ย เขาก็มีวันสองวันที่พวกเขานั้นทำการละเล่นกันทำการเฉลิมฉลองกัน ดังนั้นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็ได้กล่าวว่ามาฮาซานิลเยามานิ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถามว่าไอ้วันสองวันดังกล่าวเนี่ย มันคือวันอะไร ก็รู้พวกเขาได้กล่าวว่ากุนนานัลอาบูฟีฮิมาฟิลญาฮิลียะติ พวกเขาก็หมายถึงพวกชาวเมืองมะดีนะห์เนี่ยได้กล่าวว่า พวกเราเนี่ยได้ทำการละเล่นได้ทำการเฉลิมฉลองในสองวันดังกล่าวนี้ตั้งแต่ในยุคสมัยของญาฮิลียะห์ ยุคสมัยของญาฮิลียะห์นั่นก็คือยุคก่อนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจะถูกส่งมาให้เผยแพร่จะถูกส่งมาให้นำ ไปสู่อิสลามจะถูกส่งมาให้เรียกร้องเชิญชวนไปสู่การเคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียว นั่นหมายความว่ายุคก่อนหน้านี้ เป็นยุคญาฮิลียะห์เป็นยุคที่ มีขนบธรรมเนียมมีประเพณีต่างๆที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องตามบทบัญญัติของอันอิสลามมาก่อน ฟะกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็ได้กล่าวว่าอินนัลลอฮะกอดอับดะละกุมบิฮิมาคอยรอนมินฮุมา ท่านรอซูลเนี่ยได้กล่าวว่าแท้จริงอัลลอฮ์นั้น ได้เปลี่ยนแทนให้พวกท่าน ด้วยกับสองวันที่เป็นวันที่ดีกว่า นั่นหมายความว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกกับชาวเมืองมะดีนะห์ว่าไอ้สองวันดังกล่าวนี้เนี่ยแท้จริงอัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้เปลี่ยนให้พวกท่านไปแล้ว ไอ้สองวันดังกล่าวนี้ที่พวกท่านเล่นกันสนุกสนานกันในตั้งแต่ยุคสมัยของญาฮิลียะห์อัลลอฮ์นั้นได้เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนเป็นวันอะไรครับสองวันสำคัญที่ดีกว่า เยามัลอาดะฮาวะเยามัลฟิต ก็คือวันอีดิลอาดะฮาแล้วก็อีดิลฟิตนั่นเอง และ2วัน ที่ชาวเมืองมะดีนะห์เนี่ยเขาได้ปฏิบัติกัน ได้ทำการละเล่นกันได้เฉลิมฉลองกัน อันนี้นักวิชาการหะดีษนักมุฮัดดิซีนเขาก็ได้บอกไว้ว่า2วันดังกล่าวคือ1วันที่ชื่อว่าอันไนรูสนะครับ ซึ่งก็คือวันที่กษัตริย์ ของเมืองเปอร์เซียเนี่ยเขาได้ เป็นการเฉลิมฉลองในวันของเขา นะครับ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือวันมะฮรอจาน คือวันที่มันเกี่ยวกับประเพณีต่างๆที่เคยมีมาก่อนนั่นหมายความว่าก่อนหน้าที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจะถูกส่งมาเผยแพร่ อันอิสลาม2วันดังกล่าวนี้มีมาตั้งแต่ยุคสมัยของยาฮิลียะห์แล้วก็ปฏิบัติกันมาเนิ่นนานจนกระทั่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มาบอกให้ยกเลิก2วันดังกล่าวนี้ นะครับแล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นวันอีดทั้งสองแทนอีดิลอาฎฮาแล้วก็อีดิลฟิตร เพราะฉะนั้นแล้ว เนื่องในโอกาสที่เรากำลังจะเข้าสู่ ในช่วงของปีใหม่ แน่นอนว่า มันก็เป็นทุกครั้งไปที่จะต้องมีการจัดงานเฉลิมฉลองต่างๆถามว่าในมุสลิมสามารถปฏิบัติได้ไหม สามารถเข้าร่วมได้ไหม สามารถทำอะไรได้บ้างในช่วงของวันปีใหม่ คำตอบก็คือไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า2วันที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าให้เรามีส่วนร่วมได้นั่นก็คือวันอีดทั้งสอง เพราะฉะนั้นวันอื่น ที่ไม่ได้มีบอกไว้ในอัลกุรอานที่ไม่ได้มีคำพูดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกไว้นั่นหมายความว่า เราไม่สามารถเข้าร่วมได้ และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มุสลิมบางส่วนผมจะถามว่ารู้บ้างหรือเปล่าว่าวันที่เฉลิมฉลองปีใหม่เนี่ยเป็นวันที่เรานั้นได้สูญเสียดินแดนต่างๆ ของมุสลิมเราเองให้กับชาวนะซอรอให้กับชาวคริสเตียนที่เรารู้ตรงนี้หรือเปล่า และเรารู้หรือไม่ว่าต้นไม้ที่เขาประดับประดากันที่เราเรียกว่าต้นคริสต์มาสหรือว่าต้นอะไรเนี่ย นะครับ หรือในภาษาอาหรับเนี่ยเรียกว่าต้นกอรกอด เป็นต้นไม้ที่มันจะปกป้องบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธา ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกไว้ว่าวันกิยามัตเนี่ยจะยังไม่เกิดขึ้น จนกว่าบรรดามุสลิมเนี่ย นะครับ จะ ตามล่า นะครับบรรดาพวกปฏิเสธศรัทธาตามฆ่าตามล่าต่างๆแล้วก็บรรดายะฮูด นะบรรดายิวหรือว่าบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาทั้งหลายเนี่ยไปหลบอยู่ตามหลังก้อนหินบ้าง ไปหลบอยู่หลังต้นไม้บ้าง นะครับก้อนหินก้อนนั้นก็บอกว่า โอ้มุสลิมมาตรงนี้ นะยะฮูดเนี่ยมันอยู่หลังฉัน นะอันนี้คือก้อนหินเนี่ย มันพูดได้เลยมันบอกได้เลยว่าใครมาหลบอยู่ข้างหลังมันแต่มันจะมีต้นไม้อยู่ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าต้นกอดกอดเนี่ยแหละมันจะไม่ยอมเอ่ยเสียงใดๆมันจะไม่ยอมบอกสิ่งใดๆเมื่อบรรดาพวกปฏิเสธศรัทธาไปแอบอยู่ข้างหลังมัน นี่เรารู้ตรงนี้ไหม ถามว่าเรา จะร่วมสนุกกันอย่างเดียวเลย เราจะเพลิดเพลินกันอย่างเดียวเลยโดยที่เราไม่รู้ว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงสั่งห้ามเราไม่ให้กระทำสิ่งใดบ้างท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเราได้ใช้เรา ห้ามเราไม่ให้ยุ่งกับสิ่งใดบ้าง มีอีกหะดีษหนึ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่ามันตะชับบะฮะบิกอมินฟะฮุวะมินฮุม บุคคลใดก็ตามที่ทำการ เลียนแบบ กับกลุ่มชนใดกลุ่มชนหนึ่งเขาก็คือคนที่อยู่ในกลุ่มชนนั้นด้วย ฉะนั้นแล้วคงไม่ต้องบอกเลยว่า เรามีส่วนร่วมกับประเพณีกับวันใดได้บ้าง เรามีแค่2 วันเท่านั้นที่เราจะสามารถรื่นเริงสามารถเฉลิมฉลองได้นั่นก็คือ วันอีดของเรานั่นเอง ฉะนั้นแล้ววันอื่นๆอัลลอฮ์ไม่ได้สั่งใช้ให้เราเฉลิมฉลองนบีไม่ได้บอกให้เราเฉลิมฉลอง เพราะฉะนั้น อย่าได้มีส่วนร่วมต่างๆนะครับอย่าได้มีส่วนร่วมกับในวันที่นบีไม่ได้บอกอัลลอฮ์ไม่ได้สั่งใช้ให้เราทำเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นข้อห้ามมันเป็นสิ่งที่มันจะเกิดบาปกับตัวเรา แม้ว่าพี่น้องหลายคนอาจจะมองว่า ก็ฉันทำตัวของฉันเอง นะผิดบาป เดี๋ยวอัลลอฮ์เป็นคนจัดการเองเป็นคนลงโทษเองนั่นถูกต้องครับไม่ผิดอะไรที่จะบอกอย่างนั้น แต่ถามว่าในเมื่อเรารู้แล้ว ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันถูกหรือมันผิด เราจะไปยุ่งมันทำไมล่ะครับ เราจะไปสรรหามันทำไม ในเมื่อเรารู้ว่าสิ่งนี้มันผิดสิ่งนี้มันเป็นบาปกับเรา เราจะเพิ่มบาปให้กับตัวเราทำไม แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งผมก็เห็นเหมือนกัน นะครับในปีที่มันผ่านมา อันนี้ไม่ต้องพูดถึงกลุ่มอื่นแล้ว พูดถึงพวกเราเอง นะครับ พูดถึงพวกของเราเอง ว่าก็จะมีบางสิ่งที่จะไปเลียนแบบเขาให้เหมือนกับเขา อย่างบางศาสนาเขาก็มีการ อ่านบทสวดอะไรข้ามปีกันไปก็มี ทีนี้ก็มีเหมือนกันพวกเราบางกลุ่มไปเลียนแบบตรงนั้นด้วย ถามว่าถ้าพี่น้องไม่เข้าใจหะดีษตรงนี้ที่ท่านรอซูลได้บอกว่ามันตะชับบะฮะบิกอมินฟะฮุวะมินฮุม บุคคลหนึ่งบุคคลใดที่เลียนแบบกลุ่มชนนั้นเขาก็คือพวกของเขาด้วย นั่นหมายความว่าไม่ได้แค่เลียนแบบในเรื่องของ เสื้อผ้าอย่างเดียวแต่เลียนแบบในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆที่อิสลามไม่ได้ส่งเสริมให้กระทำรอซูลไม่ได้บอกอัลลอฮ์ไม่ได้ใช้ แต่เราอยากทำ เราสาวว่ามันจะดีเราก็เลยทำยังไงครับอ่านดูอาข้ามปี นี่แหละ เรากำลังจะทำยังไงเรากำลังจะเลียนแบบเขาใช่หรือเปล่า เรากำลังจะเลียนแบบเขาว่าเขามีอ่านบทสวดข้ามปีไอเราก็เอาบ้าง พอขึ้นหนึ่งมุฮัรรอมปุ๊บเอาเลย อ่านดูอาข้ามปีไม่ได้มีตัวบทหลักฐาน ไม่ได้มีคำสั่งใช้จากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าให้อ่านอะไรข้ามปีไม่มี ฉะนั้นแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เราควรจะต้องระวัง อย่างที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ามันอะฮดะซะฟีอัมรินา บุคคลใดก็ตามที่พยายามจะสร้างพยายามจะประดิษฐ์ขึ้นมา ในเรื่องราวของเรา ในกิจการงานของพวกเราเอาดีนี่นะหรือในศาสนาของพวกเราฮาซามาไลซะฟีฮิฟะฮุวะรอด สิ่งนั้นเนี่ย มันจะ ไม่ได้เป็นสิ่งที่มันมีอยู่ในศาสนาดังนั้นมันจึงไม่ถูกตอบรับนะที่อัลลอฮ์ เหนื่อยไหมล่ะครับ เนี่ยเหมือนกับพี่น้องตั้งใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง พี่น้องตั้งใจทำงานเพื่อหวังจะได้เงินเดือนตอบแทนดีๆ แต่ปรากฏว่างานที่ทำมามันไม่ตรงกับความต้องการของ เจ้านายมันไม่ตรงกับความต้องการของคนที่เขาได้บอกได้สั่งเราไป และสุดท้ายเขาก็จะบอกว่าไปทำมาใหม่ เหนื่อยไหมล่ะ โอ้โหทำมา2 วัน 3 วันบางคนทำเป็นเดือนพอเอาไปนำเสนอเจ้านายบอก งานคุณไม่ผ่าน คุณไปทำมาใหม่ เหนื่อยไหม และนี่พี่น้องกำลังจะทำอะไร กำลังจะเอาศาสนา ไปทำเป็นของตัวเอง แล้วก็คิดว่ามันดี ถามว่าทำไปนานไหม แต่ทำไปนานจนกระทั่งไม่เลิกตายไป โดนสอบสวนอัลเลาะห์บอกทำอะไรมา ตรงนี้ทำอะไร ถูกต้องหรือเปล่า เหนื่อยไหม เหนื่อย ไม่ได้อะไรตอบแทนเลยที่คิดว่าดี แต่สุดท้ายไม่ได้มีตัวบทหลักฐานมารองรับ ไม่ได้มีคำพูดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาสั่งใช้มันเหนื่อยครับ เราไม่ต้องไปทำมัน วันนี้หะดีษมีเป็นพันๆหะดีษพี่น้องเลือกทำเอาเลย นะอย่างน้อยทำให้ได้สัก10 20 100หะดีษโอ้เอาตรงนั้นให้ได้ก่อนโอ้มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ เราทำตามแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มาก ก่อนที่เราจะไปทำไอ้สิ่งอื่นที่มันไม่ได้มีหะดีษบอกที่ไม่ได้มีกุรอาน มารองรับอัลลอฮ์ไม่ได้ใช้รอซูลไม่ได้ใช้ ให้มันเหนื่อยเปล่าเราทำตรงนี้ก่อนอัลลอฮ์ว่าไว้ไงอ้าวทำนบีว่าไว้ยังไงอ้าวทำนี่ตรงนี้ได้แน่นอน ได้แน่นอนเพราะทำไมครับเพราะอัลลอฮ์บอกนบีบอก ชัดเจน นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว นอกเหนือจากการที่เราไม่สามารถที่จะไปร่วม ใน วันเฉลิมฉลองต่างๆหรือว่า วันรื่นเริงต่างๆนอกเหนือจากวันอีดของเราแล้วเนี่ย สิ่งที่ควรจะคำนึงถึงไว้นั่นก็คือในเรื่องของการไปอยู่ในสถานที่นั้นๆ ถึงแม้พี่น้องจะบอกว่าฉันไม่ได้เข้าร่วมเทศกาลนี้แต่ว่าฉัน อยากจะไปเที่ยวอยากจะไปอยู่อยากจะไปดูอยู่ตรงนั้น อันนี้ก็ไม่สมควรเหมือนกัน นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรง อาซาบได้ทรงส่งภัยบาลามาตรงพื้นที่นั้น อัลลอฮ์ไม่ได้เลือกคน อัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าโอ้คนนี้คนดีอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก่อนกระเถิบมาก่อนไม่มี เวลาอัลลอฮ์ลงโทษแล้ว อาซาบแล้วส่งบาลามาแล้ว ทันทีทันใด ไม่ได้เลือก ว่าใครจะมีคนดีอยู่ตรงนั้นสักหนึ่งคนสองคนสามคนแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดูว่าไอ้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันมีสิ่งที่เป็นไม่ดีอยู่มันมีการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์อยู่มีคนที่กำลังฝ่าฝืนในคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์อยู่มากอัลลอฮ์ทำไงครับ จัดการตรงนั้นเลยไม่ได้เลือกพื้นไม่ได้เลือกคนไม่ได้เลือกอะไร นั่นตรงนั้นเราก็ต้องระวังด้วยถึงแม้บอกว่าเราจะไปเที่ยวแต่เราก็พยายามที่จะเลี่ยงวันดังกล่าวนี้ก่อน ออกไปวันที่มันไม่ได้มีการจัดเฉลิมฉลองอะไรแล้วให้มันเป็นวันปกติไปอย่างนั้นไม่มีปัญหา แต่ถ้าเรามีเจตนาที่ว่าเอ้ยเราไม่ได้ไปร่วมหรอกแต่ก็อยากไปเห็นว่าตรงนู้นมันเป็นยังไงตรงนี้มันเป็นไง ถ้าเกิดว่าโดนภัยพิบัติอะไรขึ้นมาเรียบร้อยครับ ตรงนั้นเลย ฉะนั้นแล้วเนี่ย วันที่เราควรจะให้ความสำคัญอย่างยิ่ง ก็คือวันอีดทั้งสองของเรา นะครับ หลายคนเนี่ย น่าเสียใจ พอเวลาวันอีดมาทำเหมือนวันปกติ ยังไม่รู้เลยวันอีดมาถึงแล้ว ทำเหมือนวันปกติใช้ชีวิตเหมือนวันปกติ พอวันอีดมาเอาวันอีดแล้วเหรอถึงวันอีดแล้วเหรอ ไม่รู้อะไรเลย นี่น่าเสียใจ แทนที่พอเวลาวันอีดมาเราจะต้อง เฉลิมฉลองรื่นเริงกันจะต้องขอมาอัพญาติพี่น้องของเรากัน นะจัดเตรียมบ้านให้ดีเอาหงอาหารเผื่อแขกญาติพี่น้องเรามาเยี่ยม นี่ให้เรามีส่วนร่วมตรงนี้ ไม่ใช่พอเวลาวันอีดมาปุ๊บ เฉยไม่รู้ไม่รับรู้อะไรวันอีดเอามาถึงแล้วเราเอาอีดแล้ว บางทียังไม่ไปละหมาดเลย เนี่ยน่าเศร้าใจตรงนี้แต่พอเวลาวันอื่นเขาเฉลิมฉลองแบบนั้นเขามีวันนั้นเขามีวันนี้เรารู้สึกยินดีอยากจะไปร่วมด้วย นี่ให้เราตรวจสอบตัวเราเองครับ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่าปีใหม่แล้วจะให้ปีใหม่มันผ่านไปอย่างเดียว แต่เราต้องเปลี่ยนตัวเราใหม่ด้วย ยิ่งปีผ่านไปหนึ่งมันหมายความว่าไงครับอายันของเรานี่เริ่มใกล้เข้ามาแล้ว ไม่มีใครรู้อายันของเราเมื่อไหร่ผมเองก็ไม่รู้พี่น้องก็ไม่รู้ จะถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นแต่ละปีผ่านไปแล้วเนี่ย ปีใหม่ๆพอปีใหม่เข้ามาเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเราใหม่ด้วย วันนี้เราไม่รู้เราเคยปฏิบัติเราเคยหลวมตัวเราเคยทำไปแล้วเปลี่ยนใหม่ปีใหม่เราเป็นคนใหม่ และเราจะต้องเริ่มเปลี่ยนที่ตัวของเราเองก่อนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงช่วยเหลือการเปลี่ยนแปลงตัวของเราอย่างที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกไว้ว่าอินนัลลอฮะลายุฆอยยิรุมาบิเกามิน แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงไม่เปลี่ยนแปลงกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดฮัตตายุฆอยยิรุมาบิอันฟุซิฮิมจนกว่าพวกเขานั้นจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวของพวกเขาเอง ขอดูอาครับทุกวันแล้วก็ควบคู่ไปกับการกระทำด้วยแต่ขอดูอาอย่างเดียวแต่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ได้กระทำในสิ่งดังกล่าวอัลลอฮ์ก็จะให้อยู่อย่างนั้น นะครับฉะนั้นแล้ว นะ เราอาจจะไม่ต้องบอกว่า อย่างที่เราส่วนใหญ่โพสต์กันในเฟซว่ามุสลิมไม่มีวันลอยกระทงมุสลิมไม่มีเฉลิมฉลองปีใหม่มุสลิมไม่เข้าไม่มีวันวาเลนไทน์แต่ต้องเปลี่ยนเป็นว่า ทำไมมุสลิมถึงเข้าร่วมไม่ได้ เพื่อที่จะอะไรครับเพื่อที่จะให้คนอื่นเขาเข้าใจว่าทำไมวันนี้เราเข้าร่วมไม่ได้ทำไมวันนี้เรารู้สึกยินดีปรีดาด้วยไม่ได้ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่ได้สั่งใช้ให้เรากระทำและก็เป็นสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นไม่ได้บอกให้เรากระทำด้วยเช่นเดียวกันก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้อะกูลุกอลีฮาดาวะสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลอาซีมลีวะละกุม วะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุข ความเมตตา ความจำเริญจากอัลลอฮ์จงประสบแด่ท่าน